ไอ้
โล โอเค
ฮัลโหล
วันนี้ทำอะไร
เล่นเกม
เฮ้ยพอกดอ่านแล้วทำไมมันกระตุกกระตุกจัง ปล่อย
ก็เพราะว่ามันแหลกไง
เข้ามายังเข้าเซิร์ฟอะ
กำลัง
เซิร์ฟเนี้ย
เออเซิร์ฟนั้นแหละ
เข้านะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันกระตุกจัง
เขาไม่กระตุกว่ะสบาย
รีเฟรช บ้าอะไร
ครีมอยู่ไหนครีมอยู่ไหนเขาชนะแล้วเข้ามาก่อนครีม
รีเฟรชอยู่
เฮ้ อย่าดิครีมอ่ะครีมชอบทำอย่างนี้อ่ะ
ยีน่าเอเน่ โอเค
เขาเข้าไปรอเลยได้ปะ
เออกว่าจะเข้าได้
ก็จะเห็นเขาเล่นอยู่ เอ้ย skin เท่ว่ะ
เอาเฮ้ย เออช่างแม่งปล่อยรหัสไปเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว คัดก่อน เดี๋ยวเด็กๆเขาเห็นรหัสโอเคมาละ
เขาไปรอเลยนะ
เฮ้ยแหลกเอาเจอแล้วใครเนี่ยใครเนี่ย
คน
อ่ะกระโดดสัญญาณ
แล้วทำไมกระโดดยังอ่ะ
เฮ้ยแหลกจริง เดี๋ยวปิดสกายก่อน
เขาแหละ
โอเค
ดูนั่นสิกล้องค่ะ เห็นอยู่แล้วนี่คะ ไปแล้วนะคะ
กระโดดอยู่นั่นแหละ
อะไรนะ เขาไปรอเลยนะ
เห็นน่ะ เห็น
เออไม่โดด ช้าจังวะเฮ้ยแกมันไปไม่ได้อ่ะ
ตุก ต้องรอรอบต่อไปไง เฮ้ยเอาจริงแหลกอะ
แต่เอ้ยรอบต่อไปเราบอกด้วย ไปนอนแบบดูซีรีส์เกาหลีค้างไว้อยู่เนี่ย
ไม่บอก
อะไรอะไรคือไม่บอก
คัดก่อนคัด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  โอเคตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะ แหลกเลยแหลก
เซิร์ฟอะไรอ่ะ
พระพันใหม่ครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์เซิร์ฟไว้ข้างใต้คลิปนะคะ
ส่งลิงก์เซิร์ฟมาให้ด้วย
เฮ้ยเอาจริง
ส่งลิงก์เซิร์ฟมาให้ด้วย
เฮ้ยเอาจริงกดถ่าย กระตุกอะ
เราไม่กระตุกอ่ะ
งั้นคุณถ่ายคนเดียวนะ
เอ้า แล้วเราลง channel เธอเหรอเรามีรหัส
แล้วเล่น
channel เธอนะ
อ้าวเฮ้ยเริ่มแล้ว
ไอ้เหี้ย แกฉันเป็นบอกอะไรฉันโง่ภาษาอังกฤษอ่ะ
โอ้ยกระตุก
กระตุกอ่ะ
ตายตายตาย
โอ๊ย
ไปซ่อนไหนเดียน ตอนนี้เราเป็นไม้อยู่นะ
เขาเป็นอะไรวะ
คนที่เป็นคนซ่อนอ่ะมันจะนี่
แหลกวะ
คนที่เป็นคนซ่อนจะกระโดดได้สองครั้งกระโดดทีข้ามสองบล็อก โอ้ยแล้วว่าเราตายก่อนแน่ๆอ่ะดูดิ
เราว่า
แหลกไม่มันย้ำยัง
เราจะไม่แอบแล้วขี้เกียจแอบ มาฆ่าก็มาฆ่าอะ
โอ้โอเคงั้นอยู่ตรงไหนบอกด้วยเดี๋ยวไปฆ่า
เฮ้ยโดนฆ่าแล้วเหรอ
ยัง มันกระตุกพยายามวิ่งอยู่เนี่ยเอานะเอาหลุด
อ่ะ
หลุด
เป็นเพราะเรากระตุก
ไม่ อุ้ย
โหตะกี้อุตส่าห์ได้บล็อกทรายแล้วใช่ปะวะบีดอะ
เอ้ยบล็อกไซดีนะ
มันคือ ยังไงอะ
บล็อกไซดีมันหลบเนียน ส่วนใหญ่เราชอบไปหลบตรงใกล้ๆจุดเกิดของคนล่า
ทำไมวะ
แล้ว
เดี๋ยวตัดก่อนก็ได้ค่อย
เราเคยเป็นคนสุดท้ายนะ
กดอัดตอนเข้าไปดีป่ะ
ไม่อะเราไม่สู้กับความแหลก
เอ้ยเราลื่นไหลอ้ายสารภาพเป็นของกู
เดี๋ยวไปกด refresh กระตุกไม่มันย้ำมันยังเลยชัด
จริงจริงจริงอยากสู้กับความตกอะไรคือ เราอยากเข้าไปแล้วว่ะแม่ ทำไมมันเป็นอะไรวะเนี่ย แกทำไมจุดที่เรามาอยู่กับจุดที่เราลงไปอ่ะ มันคนละจุดกัน
เชื่อดิเราหลงทางในด่านมันเยอะมาก
มาแล้ว
เฮ้ยเราได้เป็นบล็อกเพชรด้วย
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
มาแล้วบีดว่ะ วันภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ
โอ้ยกระตุกไม่มันย้ำมันยัง เฮ้ยเราเห็นใครเป็นหิมะวะเนี่ย
You have
อุ้ย
แม่งฆ่าก็มาฆ่าเหอะ ขี้เกียจละ ไม่แอบด้วยมาฆ่าก็จะมาฆ่า
นี่ถ้าอุ้ยตายเฮ้ยเจอ
ไม่เอาละเราเปลี่ยนใจอยู่ใต้ถุนบ้านแต่เราไม่แคร์ว่าใครจะฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไล่เราอะ เฮ้ยมีคนไล่เราเอาเลย
เฮ้ยเราได้ยินเสียงว่ะ
อุ้ยอ้าวตายอ้าวเราเป็นฮัน เฮ้ย เฮ้ยทำไม
เราอยู่ใต้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพอเราเป็นนักล่าลื่นไหล
เกี่ยวกันไหมวะ
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปล่า
เราอยู่ใต้ถุนเนี่ย
อ่ะไปบอก
ตรงที่มีต้นไม้ใกล้ๆกับอะไรวะตรงที่มีแบบ
เฮ้ยเราเห็นคุโรฮะ
เขาเรียกอะไรวะ ประตูไปนรกอะที่มันเป็นบล็อก
อ๋อนึกออกแล้ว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 เฮ้ยเราเห็นคุโรฮะ
ขนแกะอะ
เห็นรูปปั้นคุโรฮะ
ใจอะเฮ้ย
ฮัลโหล
เมาที่ไปเล่นเอ้ยเมาที่ไปเล่น
เอาจริงเราหลงทาง
ไม้ที่เป่าเล่นวะเนี่ย
เอาจริงเราหลงทาง เอาใครตีวะ อ๋อไอ โอเคเราจะไม่ตี
ใครตีอะมัน ไม่เคยโดนอะเอ้ยใครมาใกล้ๆเฮ้ยเขาไม่เห็นเราปะวะ
ถ้าไม่เห็นก็เดินผ่าน
ใช่มันเดินผ่านไง
เออ
ก็แปลว่าไม่เห็นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เรากลายเป็นบล็อกแล้วอะ
โอ้ย ก็มันจะขึ้นชื่อบล็อกนั้นมาให้ เฮ้ยเอาจริงของไอหินนี่ก็อะไรเนี่ยฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่าไอ้นั่นนะ
ตี เฮ้ย
แล้วถ้า
เราฆ่าได้คนหนึ่งแล้วเว้ย
เฮ้ย ทำไมต้องดีใจอะ
ก็มันแหลก
ดีคิมยังไม่เห็นเราใช่ไหม
ไม่เรามาถึงแล้ว
เสียวอะ
โอ้ย อย่า
ถ้าเราขยับนิดนึงก็คือมันเห็นเราเลยใช่ป่ะ
เห็นดิ หลบไม่เนียนก็เห็น เพราะว่าบล็อกมันไม่เข้ากับไอ้ที่เอาไปซ่อนไงมันก็สะดุดตาโคตร ไหนวะ
ไปแล้ว แกขึ้นไปบนสะพานปะ
อ่ะเป็นบล็อกอะไร
ไม่บอก ไม่รู้ก็บอกแล้วว่าโง่ภาษาอังกฤษอะ
เฮ้ย เย้
ดีนะเนี่ยตะกี้ปิดไมค์ไม่รู้ทันหรือเปล่า
เฮ้ยค่ะเราค่านี้สำเร็จแล้ว
ปิดไมค์แป๊บ
เมื่อไหร่ฝนจะตกเนี่ยร้อน ถ้าเปิดพัดลมก็จะได้ยินเสียงพัดลม
ฝนตกในเกมแล้วเมื่อกี้
เออจริง
เอ้ยตอนเนี้ย เอ้ยแล้วมันหยุดตกแล้ว
ๆร้อน
คิมอยู่ไหนอะเราไปไล่ล่าด้วยกันดีกว่าอุ๊ย
แหลกว่ะ แล้วว่าเราไปซ่อนดีกว่า
แล้วทำไมต้องสอน
ขี้เกียจหา เราฆ่าได้สองคนก็ดีใจแล้ว
น้ำอยู่ไหนวะ
โอ้ยกระตุก
กลัวตก ตก
เฮ้ยตกแล้วไม่ตายนะ
เอ้ยตะกี้เห็นบล็อกดินว่ะบ้าจริง
ก็ไล่ดิ
ไล่อยู่ไล่อยู่ เราอยากฆ่ามันด้วยตัวเราเองอะ ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้ว
ตอนนี้เหลือคนซ่อน3คนนักล่า9คน
โคตรกระตุกอะทำไมคนน้อยจังเมื่อวานคนเยอะกว่านี้ เราเล่นกันเมื่อวานปะวะ
เมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานถูกแล้ว เอาเฮ้ยฝนตก ทำไมมันไม่มาตกในไปตกในเกมทำไม มันแหลกเข้าใจไหมเนี่ย
ฝนตกทำให้แหลกได้เหรอปกติไม่เคยนะ
เปล่า กดอัดแล้วแหลกเชี่ย
เออ
นี่เดี๋ยวจะบอกที่ที่เราซ่อนให้ใกล้ๆจุดเกิดของนักล่าเลย
ก็มึงเป็นนักล่าไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวบอกให้ แต่แค่เวลาจะไปซ่อนอ่ะมันเอาฮิ
ทำไมต้องวะ
เนี่ย
ใกล้ๆของเกิดนักล่าก็ต้องขึ้นไปข้างบนอยู่ไหน
อุ้ยตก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 
เฮ้ยได้ยินเสียงดังแกกอะ
เอ้าแต่ดังไม่ได้
เฮ้ยเราข้ามไม่ได้ ตกค่ะ
เฮ้ยเอาจริง แหลกมาก
ไหนได้
เนี่ย
ใช่ครีม
ได้ดูจอเราดูจอเรา
เดี๋ยวไปดูจอครีม อ๋อ
ไม่มีอีกที่หนึ่งตรงนี้ไปตกประจำแล้วก็รอดด้วยนะเนี่ย
เออ ไปหานี่คุกกี้รันเจอแล้ว
เจอคุโรฮะยัง เอ้ยตก
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมยังไม่ได้ทำไมถึงตกตอนนี้ อยู่ไหนวะ
ตกแล้ว
สวัสดีคุกกี้รันเรื่องไหน
อ่ะเดี๋ยวเจอกันตรงรูปปั้นคุกกี้รันกับคุโรฮะเดี๋ยวเจอกัน เราพยายามไป
เขาอยู่
ด้วยความแหลก เออใครยิงใครยิงใครยิง อย่าแม้แต่จะคิด
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนเจอกับคุณครีม
โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหว่างขาของคุโรฮะใช่ไหม
แต่เราก็หากันจนเจอ
เนี่ยไงคุโรฮะ
เฮ้ยเราลืม
แต่โอ้ยตก จะตกแล้ว
และเราก็หากันจนเจออยู่ไหนแล้ว
แล้วเราก็
ตกแล้วใช่ปะ
ตกแล้วแล้วเราก็กลับมาแหลกต่อ my god
เดี๋ยวรอคุณครีมแป๊บ
ทำไม เอาจริงแหลกมาก เปลี่ยนเกมยังทัน อุยตาย
แต่โอ้ยมาเห่าหาอะไรวะเนี่ย
อุ้ย กระตุกเข้าไป ตาย ไม่รู้ว่าคนดูมันจะกระตุกตามป่ะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนดูแล้วมันจะกระตุกไหม
เขาว่าน่าจะกระตุกอะ
ไงคุณฮะทำไมไม่ฆ่าฉันล่ะ
เรา
ตายซะข้อหาทำให้มารีต้องกลายเป็นแบบนั้น ฆ่าไง
<laughs> ความสะใจล้วนๆใช่ไหม
เห็นบล็อกไม้เห็นบล็อกไม้
ไหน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 
ข้างห
ไหนวะ
ลังคุกกี้
ใช่ปะวะ
ใช่เมื่อกี้เห็นมันขยับอยู่นั่นมันหนีอะ
เดี๋ยว โอ้ยโคตรแหลกอ่ะ โคตรแหลกอ่ะ
ตาย
ไปดักข้างหน้าตรงโน้นไป
แล้วแหลก
แล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย
กดหยุดอัด เดี๋ยวเราจะบันที่จำ1 2 3
โดดทีตาย
เอ๊ะเจ๊ไม่ตายอ้าวตาย
หลอกให้มันลงไปคนเดียว ตายแล้วเกิดตรงไหน
ตรงจุดชมอ่ะที่มันเป็นกระจกข้างบนอ่ะ
โชคดียังเลยอ่ะ เออเราหยุดอัดแค่นี้กันละกันนะ
วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะเดี๋ยวมันจะแหลกเกินไปบ๊ายบาย
8 นาทีแล้ว
さよなら
อ้าลื่นไหล กำกูไม่ตาย
さよならไปละ
กูไม่